ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงโชว์สุดพิเศษและคุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์ค่ะโอ้โห เซอร์ไพรส์มาก แล้วก็เซอร์ไพรส์จริงๆกับการแสดงที่เรียกว่าน่ารักมากๆใบเฟิร์นน่ารักมาก เมื่อกี้นะคะเชื่อว่าทุกท่านที่ได้อยู่ดูอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็คือยิ้มไปตามๆหัวเราะไปตามๆเลย แล้วก็สมจริงๆกับเขาเรียกว่าเหมาะสมกับเทศกาลต้อนรับปีใหม่นะต้อนรับศักราชใหม่แบบนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะ ให้ใบเฟิร์นทักทายพี่ๆสื่อมวลชนคณะผู้บริหารแล้วก็แฟนๆที่มาร่วมงานในวันนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ จริงๆก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นงานน่ารักมากๆ แล้วก็ทุกคนมีแต่รอยยิ้มตั้งแต่เฟิร์นลงบันไดเลื่อนมาคือแบบทุกคนต้อนรับอบอุ่นมากค่ะ แฟนๆที่เมกาบางนาน่ารักมากค่ะ
ซ้อมนานไหมซ้อมนานไหมเห็นเต้นแบบลีลาโอ้น่ารักมาก
ซ้อมค่ะตื่นเต้นค่ะเพราะว่า กดดัน คืออยากทำให้ดีด้วยความที่เป็นแบบเป็นธีมเราใหญ่มากเนาะ
เออ ค่ะ
เป็น The Santa Hotel เนาะ
อืม ใช่
เฟิร์นก็อยากมาแบบนี่มาชุดใหญ่ตั้งใจเลย้ค่ะในวันนี้ก็อยากแบบมาเสิร์ฟความสุขให้ทุกคนถึงที่ค่ะ
ใช่ค่ะ โอ ใช่ แล้วเฟิร์นรู้สึกไงบ้าง ต้องบอกว่าเฟิร์นเนี่ยเป็นแขกคนแรกที่เข้าพักโรงแรมของเราที่เมกาบางนาแห่งนี้กับ
อ่า
Santa's Hotel เฟิร์นรู้สึกเป็นไง แล้วที่ได้รับเกียรติเป็นแขกคนแรกสุดเลย
ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากอย่างที่บอกว่าใส่ชุดเต็มมารอต้อนรับพักที่นี่เลยค่ะ
เออค่ะ เออ
อย่างแรกก็ก็ดีใจค่ะตื่นเต้นแล้วสุดท้ายบรรยากาศวันนี้ก็
<laughs> ใช่
festive มากๆ ทุกคนน่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆค่ะ
อืม
ดีใจที่ได้มาค่ะ
ถามน้องเรื่องนิดนึง ปกติในวันว่างๆเนี่ยเฟิร์นใช้เอ่อเวลาว่างกับการทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
เฟิร์นเป็นคนชอบกินค่ะ ชอบกินแล้วก็ชอบช้อปปิ้งมากๆค่ะ
เออ เออ
ชอบช้อปปิ้งมากๆเพราะฉะนั้นเมกาบางนาเนี่ยเป็นที่ที่เฟิร์นมาตลอด เพราะว่าเราเฟิร์นมาถึงที่เนี่ยคือเขามีครบหมดเลย
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะชอบอาหารสไตล์ไหนของกินช้อปปิ้งแบบไหน มาที่เดียวจบเลยค่ะจริง
จริงพี่จะบอกว่าจริงๆ ถ้าเกิดอยากหาศูนย์อาหารก็คือเยอะมาก ร้านอาหารทั้งโซน outdoor indoor แล้วก็โซนในการช้อปปิ้งเนี่ยมาครบเลยไม่ว่าจะเป็นโซน
ๆค่ะ
beauty โซนตกแต่งบ้านโซนการกี่ฬา
ใช
โซนเอ่อเทคโนโลยี
อยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะที่เนี่ย
มาครบ ใช่ ก็คือไม่ว่าจะหาจุดประสงค์อะไรจะหาอะไรเข้าบ้านเนี่ย ก็คือมาที่ศูนย์การค้าเมกาบางนาครบจบที่เดียวเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายบอกให้เฟิร์นเอ่อบอกอะไรนิดนึงส่งท้ายนิดนึงค่ะอวยพรแฟนๆแล้วกันแล้วก็อวยพรทุกท่านในในที่นี้ในช่วงเทศกาลที่กำลังจะส่งท้ายปีเก่าใกล้เข้ามาถึงแล้ว เพื่อที่จะต้อนรับศักราชใหม่ที่กำลังจะมาถึง
ได้ค่ะ เอาเป็นว่าเฟิร์นก็ขออวยพรนะคะ ในช่วงเทศกาลแบบว่าเออต้อนรับปีใหม่ช่วงท้ายปีแบบนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ และอยากให้ทุกคนเนี่ยเชิญชวนพี่ๆน้องๆ คนรักหรือครอบครัวมาที่เมกาบางนากันค่ะ ที่นี่เขามีให้ครบทุกอย่างเลย ที่สำคัญที่บายอยากจะแอบบอกทุกคนคือเมกาบางนาเนี่ยเขาร่วมกับร้านค้าชั้นนำร้านอาหารดังมากกว่า
อืม ใช
หนึ่งร้อยห้าสิบห้า
่
รายการ โหคนอดใจไม่ไหวจะชวนคุณพ่อคุณแม่มาค่ะ คือรับรองว่าอิ่มเอมถูกใจแน่นอน
ใช่
แล้วก็ยังมีจุดถ่ายรูป best spot สวยๆ ให้ทุกคนคือแต่งตัวมาที่นี่ที่เดียวครบครบครบทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่แล้ว
เลย
ที่เมกาบางนาค่ะ Mega Happiness Season สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็สำหรับสิ้นปีนี้ใครที่ไม่มีแผนไปไหนก็อยากเชิญทุกคนมาที่เมกาบางนานะคะเขามีทุกอย่างครบมากๆ มีโซนอาหารด้วย แล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆ มากมายเลยค่ะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า มกราคมค่ะใครยังไม่มีที่ไปที่ไหนก็แวะมาที่นี่ได้ค่ะ
เขาเป็นธีมโรงแรมเลยเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ เป็นโรง
Hotel
Hotel Santa ค่ะ คือเขาก็จะมีมุมต่างๆ
เออ
ว้ายระวังไมค์ตกค่ะ มีมุมต่างๆ
เออ
ให้ทุกคนมาถ่ายรูปได้นะคะ มีตั้งแต่โซนทางเข้าเลย มีโซนอาหาร แล้วก็เขาร่วมรายการกับร้านอาหารมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า รายการค่ะ คนว่าทุกคนมาก็ถูกใจแน่นอน ใครชอบกินแบบไหนทำอะไรก็คุ้มค่ากับลูกค้าสุดๆ แน่นอนค่ะ
เป็นแขกคนแรกของโรงแรมด้วยเออมากับใครไปเที่ยวกับใครคะ
ใช่ค่ะ มาเที่ยวกับซันตาคลอสและพี่ๆแดนเซอร์ค่ะ
อ่า
ก็ happy มากค่ะ ทุกคนก็แบบว่าต้อนรับอบอุ่นเนาะบรรยากาศที่นี่ก็สนุกสนานค่ะ ทุกคนก็ก็ต้อนรับอบอุ่นค่ะ
โยกย้ายมาแบบ
เออ
ยกย้าย
ว่าเฮ้ ย
ชอบมากสนุกเกินแขกอยู่แล้วค่ะ
เออ
หนู
สะโพกก็ใหญ่เกินแขกด้วย
สะโพกใช่ค่ะมาแน่นค่ะ ชอบมากคือรู้ว่าวันนี้ธีมใหญ่ เราก็แบบมาชุดใหญ่เลย
อ่า
ก็เลยเสริมโพกมาเลย
เสริมมาเลยถูกต้องมาก
เออ
อ่าแต่ว่าที่นี่ก็คือเหมาะกับคนเนาะเพราะว่าชอบทานกับชอบช้อปปิ้ง
จ้ะ
ชอบทานกับชอบช้อปปิ้งที่นี่ก็มีครบทุกอย่างเลยค่ะ ก็ใครที่คิดว่าจะไปไหนมาไหนชวนเพื่อนๆ คนรักครอบครัวมาคนว่าครบจบที่นี่เลยค่ะ
อ่ะฝากมาเลยชวนกันมาที่นี่ยังไง
มาค่ะทุกคนต้องมา
อืม
คือมีมุมสวยๆเยอะมาก ถ่ายรูปทุกอย่างเขาก็เซตต้นคริสต์มาสไว้ใหญ่โตมากๆค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองมาค่ะ
อืม
อ่ะก็เชิญชวนกันมาเนาะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
จ้า
วันนี้ถึงห้า
celebrate กันจ้า
มกราคมค่ะแวะมากันได้ค่ะทุกคน
อืม อ่านี่อ่ะมาที่เรื่องของเราเรื่องของเรา
อ่า
อ่า
ทิชา
ทิช
กลับมาแล้ว
อ๋อ
า
คือละครเรื่องต่อเรื่องเลยตรงนี้ยังไงคะชี้แจงสังคมหน่อย
ชี้แจง
เรื่องนี้ดูแบบเข้มข้น
เออที่
แบบว่าฟาดฟัน
ค่ะเรื่องนี้เป็นแนวโรแมนติกดราม่า thriller ค่ะก็ค่อนข้าง
อืม
กดประสาทค่ะ
อืม
<laughs> แต่ว่ามันก็ค่อนข้างเข้มข้นเนาะคนก็อยากให้ทุกคนดู ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้
เขาบอกเรื่องนี้มันจะแบบเรียวสุดๆอ่า
ใช่ เฟิร์นก็แบบก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครดูทองก็จะแวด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 เนาะเรื่องนี้ก็จะมาอีกแบบหนึ่งเลยก็จะ
อ่า อ่า
น้อยมากเล่นน้อยเล่นเล่นหนังเป็นแบบหนังอะไรเงี้ยก็ก็คิดถึงการแสดงแบบนี้เหมือนกัน
เขาบอกเรื่องนี้คือสุดทุกตัวละคร
เออ
สุดทุกคนค่ะพีทก็ตั้งใจมากพี่ลูกเกดก็สุดๆเลยค่ะ
อ่า
เรื่องนี้กว่าจะถ่ายมาก็คือเสียน้ำตาเยอะเหมือนกัน
อืม เออ
หมายถึงเธอเหรอ
เธอไง
อ๋อฉันใช่
จ้า
คนถ่าย
โอเค
เสียน้ำตาเพราะเครียด
เออ
เออ
เรื่องบทเรื่อง
ใช่ใช่ใช่เรื่องนี้
เตรียมตัว
เรื่องนี้มันมีมันมีหลายแง่มุมมากๆเพราะว่าก็เล่าเรื่องเอ่อความไม่เท่าเทียมเนาะพลเมืองชั้นสองหรือว่า
อืม
อืม
พูดถึงเรื่องชาติพันธุ์ด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
มันมันมีหลายเรื่องให้เรามาเล่าหรือสื่อสารอะไรเงี้ยก็ก็ยอมรับว่าก็เครียดก็ร้องไห้เยอะ
เออเนื้อเรื่องมันจะรุนแรงไหมเฟิร์นหมายความว่ามันจะมีความแบบ
ขนาดไหน
โต้เถียงกันในสังคมอะไรอย่างนี้ไหมถึงขั้นนั้นไหม
ก็เฟิร์นว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนรับรู้อยู่แล้วที่มันมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยแต่เรามา
เออ
มันเป็นเรื่องแต่งแล้วก็อีกมุมมองหนึ่งของของผู้เขียนของบทประพันธ์มากกว่า
เออ
เขาเรียกว่ามันอ่าสะท้อนหลายแง่มุมอยู่ในนั้น
ใช่ค่ะมีหลายอย่าง
อ่าเออ
เจ็บเนื้อเจ็บตัวไหมคะเรื่องนี้
อืม
ใช้ได้เลยค่ะ แต่ว่าทุกคนก็ก็ช่วยกันก็ save กันแล้วก็เข้าใจด้วยด้วยอารมณ์ด้วยด้วยฉากด้วยความรุนแรงมันก็มีบ้าง
คือฉากที่เป็นแผลนี่ไม่ได้แต่งก็คือเป็นจริง
แผลจริง
แต่งแต่งแก
แต่งอ๋อโอเค
เป็นขนาดนั้นว่านอนโรงพยาบาลเถอะ
ไอ้แล้วฉากฉากที่ต้องแบบมีการฟาดฟันกับพี่เกดหรือแบบต้องใช้กำลังมันมีเยอะไหม
เออเออใช่ ใช่
มีเยอะค่ะแต่ของพี่ลูกเกดมีเยอะกว่าเฟิร์นอีก
เออ
คือเรื่องนี้แม่รับบทหนักมากๆ
เออ
คือเป็นหลายอย่างเป็นแบบวีนเหวี่ยงอาละวาดแล้ว
เออ
emotional มากๆค่ะพี่เกดแต่ว่าก็ทุกคนก็ตั้งใจ
เออ
อืม
ตั้งใจมาก
เหมือนเฟิร์นเล่นแต่ละเรื่องคือต้องเอาพลังขุดออกมาเล่น
อืม
ขุด
ทุกเรื่องไม่มีอะไรที่มันเบาๆสำหรับเรา
อืม
อยากเล่น romantic comedy ค่ะ
อ่ะ
อันนี้ฝากไปเลย
เรื่องเรื่องนี้คือไม่
เอ้ยขอร้องไปเลย หนูอยากเล่น
อืม
romantic comedy ค่ะ
แต่พักนี้ไม่ค่อยได้ romantic comedy เลยเนาะ
ไม่เลย
ใช่จริง ๆ เป็นคนแบบติงตองอะไรเงี้ยเล่น romantic
เออ
เออแต่เรื่องนี้จังหวะดราม่าทั้งหมด
comedy ใช่ล็อตนี้ดราม่าทั้งหมดค่ะ
เมื่อไหร่จะเล่นแบลๆบ้างอ่ะเฟิร์นแบบ
มันเหนื่อยมันเหนื่อยแล้วเหรอกับ
หนูว่าหนูแบ๊วเนาะน่ารัก
เออ ใช
เออแบบ
อะไรเงี้ย
่
ใสๆโดนกลั่นแกล้งนางเอกกุ๊กกิ๊ก
หนูพูดขอทุกครั้งที่หนูได้สัมภาษณ์เลยนะคะ ว่าหนูชอบ romantic comedy
เออ
แต่
ซึ่งก็ไม่ได้
แต่ไม่มีเข้ามาเลย
ยื่นมาเป็นค่าฟันค่ะ
ไม่มีติดต่อ
อะไรนะคะ ไม่มีค่ะ
เออ
เฟิร์นก็นางเอก rom-com เนาะ
หรือว่าเป็นชื่อเราหรือเปล่ามันก็ต้องแบบว่าเอ้ยมันจะมาเออใช่
มันต้องดราม่าจะเต็ม
เป็นเฟิร์นแล้วมันต้องแบบมา
อะไร
หนูว่าล็อตต่อไปน่าจะ
เต็ม
comedy แล้วค่ะ
อ่า
เออเขาบอกเราเสพติดแบบชอบร้องไห้
ฮะ
เราพูด
ชอบเจ้าน้ำตา
ไม่
เรา
เออ
ได้ชอบคน
ทางบ้านทางบ้านส่งมา
คนอะไรจะชอบร้องไห้
เออ เออเขาบอกถ้า
ก็เห็นร้องไห้เก่งอ่ะเรื่องไหนก็ร้องเรื่องไหนเรื่องนั้นต้องมีร้องไห้ต้องมีซีนน้ำตา
หมายถึงในละครชีวิตจริงเหรอคะ
เออใช่ค่ะ
เออใช่ไหมตอบยังเนี่ยตอบก่อน
ใช่ค่ะแต่ไม่รู้ถามว่าอะไรอะ
ถามว่าชอบ
หมายว่าจริงไหมที่เราแบบเป็นคน
ร้องไห้
ชอบแบบดรา
เสพติดการร้องไห้
ไม่เสพติดไม่เสพติดค่ะชีวิตหนู
ม่าเหรอ
เออ
เป็นคนจะหัวเราะค่ะส่วนใหญ่
เออเขาบอกถ้ามีเฟิร์นไม่มีงานง่าย
เออ
งานง่ายไม่ถึงเฟิร์น
จริงไหมการันตีชื่อนี้
เออ
เออ
ค่ะก็ก็ก็มันก็ยากขึ้นค่ะ
เออรับเลย
แต่ว่าก็แต่ก็ไม่ค่อยรู้สึกว่างานไหนง่ายอยู่แล้วเราจะกังวลเรื่องทุกงานที่เรารับอยู่แล้ว
เออ
อยาก
ค่ะ
เออ
ได้งานง่ายบ้างไหม
เออ
กลับมา
ขอตลอด
งานที่คนมองว่าง่ายหนูก็จะตื่นตูมอยู่แล้วค่ะเรียนเรียนอีกเรียนอีกอันนี้ไม่เข้าใจเลย
อ๋อ เออเออเออ
ขอวนกลับมาทองนิดนึง
เออ
ได้ค่ะแม่
พอดีเจอติชาเออติชาเออ
ทอง
ติช่า
นางบอกว่าจริงนางเป็นนางเอกนะเพราะว่านางแบบว่าเวลาในเรื่องนางก็ทานผู้ชายก่อนเราอะไรเงี้ยเรายอมไหม
เขา
นางบอกนางเอกเจ้าบทบาทเรายอม
ชนะหนูทุกแมตช์อยู่แล้ว
อ๋ออ่ะอยากบอกอะไรติชาบ้างคะมารีในเรื่อง
เออ
มารีก็เพื่อนรักเพื่อนร้ายค่ะ
อ่า
ร่วมงานกับติช่าสนุกมากตลกหัวเราะตลอดเวลาแล้วก็คือเขาเป็นคนเล่นถึงมาก
เออ อืม
โหถึงไหนถึงกันเลยก็เวลาว่างเราก็ได้นั่งคุยกันอะไรเงี้ยเป็นเป็นเป็นเพื่อนที่ให้คำแนะนำหลายๆอย่างการใช้ชีวิตเห็นติช่าตลกตลกอย่างนั้นก็คือสอนมุมมองแง่คิดในชีวิตให้ใบเยอะมากเหมือนกัน
ถามว่าใครตลกกว่ากันก็
สูสีค่ะ
เออ
เออ
เราเล่นเด้งแบบนั้นได้หรอ
เอาไม่ได้เท่าเขาค่ะเขาก็สอนหนูอยู่
แล้วมีอะไรสู้เขาได้บ้าง
ความ
ไม่
สาวความสวย
ความสาวความสวยสูสี
เออ
เอ่อความเซ็กซี่ติชาชนะอยู่แล้วเรื่องนี้ไม่
เอ
อ่า
ต้องพูด
อไม่สู้เลย
ไม่สูสีเหรอไม่สูสีเหรอ
ไม่สูสีเขาเลยค่ะเขาเพชมาก
เออ
แต่หลายคนติดใจเซตแบบว่าพี่หอมพี่แพท
เออ อืม
พี่ชาเราอะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้างคะ
หรือเราทำภาคสองดีไหมคะ
ใช่เออเป็นแบบจักรวาล
ใครทำ
ทองสอง
ไม่มีใครทำเลย
เออ
ทองสอง
ทองสองเหรอ
พูดไปเองเออเอง
อ่ะถ้ามีโอกาสแบบอยากร่วมงานกันอีกไหมคะเซตแบบสาวแซ่บ
เออ
ชอบทุกคนเลยค่ะ มันไม่เหมือนไปออกกอง
เออ
มันเหมือนไปทำงาน ทุกคนเหมือนไปเล่นนะคะ
อ๋อ
อ๋อแต่งานออกมาดี
ใช่ ก็ไม่มีนะคะ edit เอา ก็เล่นกันอยู่นั่นนะคะ
อ่ะ อีดิทช่วย
edit ช่วยหมดเลยค่ะ
โอ้โห
อ่ะ
กูจะชงไปดีๆ
<laughs>
อ่าอ่าเรื่องราว
ปัดตุ้มหมด
ฝาก
ขออนุญาตถาม
เอาฝากเรื่องใหม่ด้วย
ฝากก่อนค่ะ
ฝากทิชาก่อน
ค่ะก็ฝากเรื่องทองประกายแสดด้วยนะคะอ๋อโอเค
เออฝากฝาก ทิชา
ฝาก
ก็ถามงงอ่ะ
จบแล้วเออ
โอเคโอเค ก็ฝากเรื่องทิชาด้วยค่ะ ก็ทุกคนตั้งใจกันทุกภาคส่วนมากๆ หวังจะเป็นอีกมุมมองนึงนะคะ ฝากทุกคนไว้ด้วยค่ะ
อ่ะมาถึงเรื่องประเด็นข่าวตอน
จ้าอ่ามาที่เรื่องหนึ่ง
ขออนุญาตถาม
ของพี่เชนธนาแล้วด้วยความที่เราเคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับเขาเห็นข่าวแล้วมันกระทบเราหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะ อืม
ไม่กระทบค่ะ แต่ตอนเห็นข่าวเมื่อวานเนาะตกใจค่ะตกใจ
อืมตอนเราเราทราบข่าวตอนไหนว่าเฮ้ยมันแบรนด์เขามีปัญหาอะไรเงี้ย
เห็นข่าวเมื่อวานเลยค่ะ แล้วก็ไม่เคยรู้ว่าอ๋อมันมีปัญหาอะไรกันมาขนาดนี้เลยค่ะ
เออ
เพราะส่วนตัวอย่างของเฟิร์นนะหมดสัญญากับทางแบรนด์ไปประมาณเป็นปีๆแล้วค่ะ
แต่ว่าตอนที่เราเคยร่วมงานกับเขาเนี่ยมันมีปัญหาปัญหา
อ๋อ
มีปัญหาอะไรตามมาแบบนี้บ้างไหม
อะไรมา
ที่เฟิร์นเคยร่วมงานกับพี่เชนคือถ่ายแบบทำงานกันไม่เคยมีปัญหาเลยพี่เชนก็ตั้งใจทำงานมากๆค่ะ
หลายคนแบบว่ามีแบบคอมเมนต์ถามว่าเอ๊ะแล้วตอนใบเฟิร์นเป็นพรีเซนเตอร์ได้ได้ค่าตัวครบไหม
ครบหรือเปล่า
ครบค่ะครบเรียบร้อยตามสัญญาทุกอย่างเลยค่ะ
ยืนยันว่าตอนที่เราทำงานมันไม่ได้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนาะ
ไม่มีใช่ใช่ไม่มีไม่เคยรู้แล้วหนูก็เพิ่งเห็นข่าวเมื่อวาน
อ่า เออ
พอ
เออ
ก็คือยืนยันว่าไม่มีปัญหา
มีพูด
ใช่ใช่ไม่มีปัญหาเลยค่ะ
เรา
แต่ปกติเวลารับงานอะไรอย่างเงี้ยคือแน่นอนเราก็สกรีนอะไรมาหมดอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ก็ก็สกรีนเต็มที่ทุกอย่างเท่าที่เราทำได้มาโดยตลอด
เออ
ค่ะตกใจไหมคะเวลาเรารับงานบางทีเราก็ไม่รู้ว่าไป ไม่ไปทาง
อย่าทะเลาะกันเอง
ปลายทางมันอาจจะมีเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราก็ไม่ทราบเนาะ
ค่ะ ก็ เราก็ไม่ทราบจริงๆค่ะก่อนรับเราก็พยายามทำให้มันเต็มที่เท่าที่เราจะตรวจสอบได้
มันก็บางอย่างมันก็เกินการควบคุมเราว่า
แสดง
ใช
มันจะมีอะไรภายหลัง่ใช่ไหมอืม
แสดงว่าเราก็ไม่ได้กลัวใครจะเข้าเป็นต้องเป็นห่วงว่าเอ้ยเดี๋ยวเฟิร์นจะต้องอะไรยังไงไม่ต้อง
ไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะเฟิร์นว่าอันนี้มันแบบเฟิร์นก็หมดไปเป็นปีๆแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่แอบเป็นห่วงผู้เสียหายเราเห็นจำนวนผู้เสียหายที่ออกมาอะไรอย่างนี้ได้ตามข่าวบ้างไหมคะ
ยังไม่เห็นรายละเอียดทั้งหมดจริงๆเลยค่ะใช่
อ่า แต่แต่แต่เราก็ยืนยันว่าตอนที่เรากับพี่เชนก็คือไม่ได้มีอะไรกันอย่างนี้
ใช่ด้วยความที่มันพอเราหมดสัญญามาเป็นหลักปีเราก็ไม่ได้ติดต่อก็เลยไม่เคยได้รู้รายละเอียดหรือความเคลื่อนไหวอะไรเลยค่ะ
อ่าก็
เราก็
เคลียร์เคลียร์ไปในส่วนของเรา
ใช่
อ่า
เวลารับงานเราก็รับแบบเลือกแล้วเนาะเออ
ค่ะก็พยายามทำให้ดีที่สุด
ค่ะ
อืม
อ่าขออนุญาตหมดแล้วเนาะถามเรื่องหัวใจหนุ่มมาจีบเยอะไหมจะปีใหม่แล้วเออเฟิร์น
เออ
ไม่มีใครจีบเลย
เอา
เอา
อ๋อย
แกตกใจแรงมากไม่ไม่
ไม่มีจริงเหรอ
ไม่เฟิร์น
ไม่ไม่มีจริงๆไม่มีจริง
ไม่เฟิร์นสวยขึ้นเยอะ
ป้าไม่น่าเชื่อเดี๋ยวนะ
ๆเอ้ย
เลย
เอ้ย
เออ
ไม่มีค่ะไม่มี
ดีใจพูด
ไม่มีเลย
จริงๆเรา
อ๋อจริง
เขาดาวปีนี้ก็เหงาเหงาเลย
เขาเดากับเพื่อนอยู่แล้วค่ะ
อ้าย
เพื่อนเนี่ยแหละค่ะผู้จัดการละแก๊งหน้าผมค่ะ
อ๋อ
อ่า
feel feel มันเปลี่ยนไปอะไรไหมอะกับมีคนเขาดาวด้วยกับเคยมีคนเขาดาว
เรื่องอะไร
ด้วยด้วยความที่มันไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าเฟิร์นเองก็จะแบบเหมือน balance ผู้คนทุกทุกอย่างทุกความสัมพันธ์ในชีวิตอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอเฟิร์นบอกไม่มีใครมาจีบก็คือไม่เชื่อเลยไม่มีใครเชื่อเลยนะ
จริงอย่าอย่าว่าแต่นักข่าวงงเลย
เออ
เออ
คนดูทั่วไปก็งง
ใช
จ่ริง
มันจะ
เรื่องจริงค่ะ มันเป็นเรื่องจริงจริงๆ
เออ
หรือว่าเราดันประกาศไปว่า
ได้ดู inbox ไหมคะ
happy กับชีวิตโสดตอนนี้ก็เลยไม่มีใครกล้าเข้ามาเพราะกลัวโดนแบบกลัวแห้วอะไรอย่างนี้เปล่า
ไม่ทราบเลยค่ะแต่ว่าก็ก็นั่นแหละเราอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้จะเริ่มคุยหรือเริ่มรู้จักใครด้วยแหละ
เออ
ได้ดู inbox ไหมคะเผื่อจะมีคนทักเข้ามา
มีไหม
ไม่เคยไม่ได้ดู
เออ
ไม่ดูเลย
ไม่ดูเลย
ไม่น่ามีหรอกไม่ต้องมีหรอกไม่ต้องมีหรอก
อยากโสด
happy แล้วเล่นกับเพื่อนไปวันๆ
สรุปอยากโสด
อยากโสดใช่ไหมเราอยาก
อยากโสด
happy กับการโสด
อ๋อ
คือทุกวันนี้พอมันมันโสดแล้วมัน
สักกี่ปีดีคะหรือไม่กำหนด
ไม่กำหนดเลยไหม
เออเข้ามาตอนไหนก็คือตอนนั้น
เออ
อาจจะมีใครเข้ามาทำให้มัน happy มากกว่าความโสดก็ได้นะในอนาคต
โสดก็ไม่ได้แย่นะ
โอ้
เออเนาะ
อ่ะเปิดรายรายชื่อ
ลิปติดฟันเหรอคะโทษที
แล้วพูดทำไมล่ะ
ขอโทษอย่าดุได้ไหมอะนักข่าวดุมากเดี๋ยวนี้
เออ
อยากจะรู้ว่ารายชื่อเอ่อเพื่อนวันเขาดาวมีใครบ้างคะ
เออ
ผู้จัดการแล้วหนึ่ง
อ่า
อ่ามีใครบ้าง
ระเบิดช่างทำผมมือทอง
อ่า
เออลืมใครอีกไหมลืมใครอีกไหม
นักกีฬาท่านหนึ่ง
อ่าใครอีกใครอีก
อ่า ไอ้
ไม่บอกแล้วเดี๋ยวไม่ลุ้น
เอา
ไม่เซอร์ไพรส์อะดิ
ก็มีไม่กี่คนหรอกที่พูดมาก็เหมือนจะหมดแล้วแหละ
ครอบครัวไงคุณพ่อคุณแม่ไหม
คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ไปทริปนี้อาจจะลำบากสักหน่อยค่ะก็เลยแบบให้เขาอยู่สบายๆสบายๆ
เออ อ๋อ
อ๋อแสดงว่ามีแผนไปเขาดาวมีแผนไปเขาดาว
พูดไม่ดีเลยปะ ไม่ค่อยไปเขาดาวกับเพื่อนๆ
เป็น
ต่าง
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 ประเทศ
ประเทศ
อ๋อ
ต่างประเทศ
อุ้ยอาจจะได้หนุ่มต่างประชาติมาก็ได้นะ
แบบไปเป็นเดือนเลย
เกินไปยี่ไม่ต่างชาติเออ
ตกสัม
สเปคไหม
เปลี่ยนไหมสเปคชอบไหมต่างชาติ
ตกสัมภาษณ์หรือเปล่า
เออลองไหม
ไม่คนไม่มีสเปคอยู่แล้วถามมาตั้งแต่เด็กจนโตเนาะไม่เคยมีสเปคเลยก็เลย
ใส่ฝ่อได้ไหมใส่ฝ่อเปิดใจไหม
เขาอาจจะไม่ชอบเราซะส่วนใหญ่
ไม่มี
โอป้าโอป้า
แต่จริงๆพีทนี่ก็สเปคเลยนะ
เออ
เดี๋ยว เฟิร์นอย่าพูดเดี๋ยวนี้มัน according
จะอ้วก
แล้วนะ
ผีบ้า
มันลื่นล้มได้นะ
เลยล้อม
เดี๋ยวพี่ค่ะ
เออ
มันเลื่อนลมได้นะ
อายุริไหมยูริ
เออยูริไหมติดไหมติดไหม
ไม่ติดเลยค่ะไม่ติดอะไรเลยตอนเนี้ยความรักมันเกิดขึ้นได้บอกแล้วไม่มีสเปคใช
จริงปะ เสมอ
อ่
่
คือถ้าเป็นแบบว่า
า
ยูริ
ผู้หญิงจะเข้ามาคุยกับเราเราก็โอเคหรอ
เปิดเหรอเปิดเหรอ
เราไม่เคยเราไม่เคยปิดกั้นเลย
โอ้
ยายได้ไหม
ยายไม่ชอบจริงๆอ่ะ
ยาย คือยังไงฉะยายนี่คือปิดไปเลยไม่ได้เลย
ปิดสนิทเลยค่ะ
เออ
ไม่ให้โอกาสยายเลย
ล็อกตัวเองไว้เลยพักเลย
เราได้สาระอะไรจากเรื่องนี้
อันนี้
ไม่มีไม่เคยสัมภาษณ์ไม่เคยได้สาระ
หมดแล้วเหรอมีประเด็นแล้วเหรอพี่พี่
ไม่นะ
แล้ว
ก็ตอนเขาถามแกไม่ฟังไง
นี่ไง
ฟังอยู
อ๋อโอ่เค
เอาเป็นว่า happy ตอนนี้
happy
happy happy ค่ะ
ใครจะโสดก็ต้องรออดใจรอหน่อยเอ้ยไม่ใช่ใครจะโสดใครอยาก
ใครจะโสด
ใครอยากจีบใครอยากจีบ
จีบ
สโลแกนสโลแกน
ใครจะจีบไงใครจะจีบบอกเขาไปว่ารอ
เอาบอกบอกส่งข้อความ
มี
หน่อย
ถึงคนที่อยากจีบเราหน่อย
สโลแกนไหมมีสโล
สโลแกนก็เลยสามคำน่าจะเข้ามา
โอ๊ยหนีไปเถอะ
เอ้า
เฟิร์น
เออไม่รู้
ไม่เราเป็นแบบต้องมีบ้างสิเราสวยเออ
เออเออโมโห
เออ
แล้วโมโหแล้ว
แม่แม่
ทำไมอ่ะ
ไม่โมโห
โมโหอ่ะ
เออ
ไม่เป็นไรเราโอเคกับสถานภาพตรงนี้
ไม่เราจะมาไล่ผู้ชายได้ไงอ่ะ
เออทำไมทำไมถึงไล่เขาหนีไปอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรหรอก ให้เขาหนีเราไปเลย
เออ
เราโอเค
เออ
อะไรถ้าเขาแบบยิ่งไล่ยิ่งมาทำไงอะยิ่ง
ปิดประต
ไม่เคยมีอย่างนั้น
ไล่ยิ่งมา
ก็คือไม่มี
ไม่มี
อ่ะเอาเถอะ
ทุกคนเอาใจช่วยอ่ะ
สู้ๆนะแม่ชีวิต
โอเค อินเสิร์ตค่ะ
ทุกคนเอาใจช่วยเวอร์เลย
ได้อะไรก่อนเนี่ยได้อะไร
โอเค
ไม่เคยได้
ได้อะไรใบเฟิร์น
ได้อยู่
เนาะ
ไม่สเปคอะคอร์สอยู่ในเบิร์ดได้ละหนึ่งสอง
เฟิร์นอย่าเพิ่งไป
คุณยายอะ
ไม่มีที่ไป
พีจีบไม่ติด
ใครจีบ
ไม่ปิดกัน
พีจีบไม่ติด
ปิดประตู
ผีจีบดิมันชอบ
<laughs>